ยังเอาใหม่ ตั้งวงกลมวงกลม นู่นวงกลมวงกลม เฮ้ย ง่ายไปง่ายไปนี่ครับตั้งวงกลม จีบอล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  นี่ ตั้งวงกลมครับวงกลม โอเคดูหน้าเลง เลงตรงนู้นเลงตรงนู้น เฮ้ย ไม่ธรรมดาไปจริง ไปจริง โอเค เอาตั้งใหม่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดู
ลุกลุกไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
สบายสบาย นิดหน่อยนิดหน่อยแผลนิดหน่อยไม่เป็นไร ไหนไหนเขาดูแผลหน่อยเก็บป่ะ
พี่เต๋า
ไหน ไม่เป็นไรนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยเฮ้อะ เฮ้ยโอ้ เจ็บเจ็บเจ็บตอนนี้ อ่ะบอลบอลบอล โอ้ไม่ธรรมดาไม่เฮ้ยไม่มองบอลด้วยอ่ะ เอ้ยนิดเดียว ทำไม
ลมมันมาเลยอะ
อึบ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 โอ้ fighting โอ้